สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูพรีเมียร์ลีกนะครับอังกฤษนะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปะทะกับปอร์ตสมัธนะครับ แต่กันคืนนี้นะครับเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับผม แมนยูไนเต็ดนะครับอยู่ในสภาพทีมที่ค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวครับเหลือเพียงแต่เช็คความฟิตของฟิลโจและก็อาเซลโกนเซเป้เท่านั้นนะครับส่วนปอร์ตสมัธนะครับเกมนี้นะครับจะไม่มีชาลีดาเนียลแล้วก็ไซมอนฟรานซิสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ปอร์ตสมัธนั้นไร้ชัยมาแล้วถึง7เกมติดกันนะครับส่วนแมนยูนั้น ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับไม่แพ้ใครมาแล้ว15เกมติดนะครับดังนั้นกับราคาที่เปิดมานะครับ มองดูว่ายังไงก็สมเหตุสมผลนะครับพีดานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับของกำลังมาฟ้ากำลังเปิดนะครับ เกมลุกดุดันนะครับ ยิงประตูได้เยอะตลอดนะครับดังนั้นนะครับเชื่อว่าการเจอกับปอร์ตสมัธครั้งนี้ครับ ที่นอกจากฟอร์มจะไม่ดีนะครับแถมยังมีตัวเจ็บเยอะแบบนี้นะครับมองดูแล้วนะครับอยู่ต่อดีกว่าละครับ ปอร์ตสมัธนะครับนาทีนี้ลุ้นไม่ขึ้นจริงๆแล้วครับเอาละครับขอฟันธงเลยครับอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผด็จศึกครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย MM88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง